ข้างหลังของก๊อฟคันนี้นะครับก็เป็นตัว Wildtrak ขับ 2 ตัวท็อปสุดนั่นเอง ราคา 1,174,000 บาท ลูกค้าบอกก็ว่านะครับขอหรูๆ ถ้าอยากคู่กับหรูก็ต้องเล่นเป็นของเงานะกล่องเรดาร์ของเขาก็ได้ช่วยในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ Adaptive Cruise Control นะ Stop and Go จัดถึงศูนย์ตรวจการชนด้านหน้า ตรวจคนเดินถนนคู่กับเซ็นเซอร์ทำงานคู่กับกล้องที่ติดด้านบนนั่นเองนะใช้เป็นล้อ 18 ล้อเดิม 18 เหมือนกัน แต่ว่าเปลี่ยนเรียกว่าเปลี่ยนยี่ห้อนั่นเองครับใช้เป็นเลนโซ่ยางโอโตนิเปลี่ยนเป็นยาง AT เข้ามานะครับ เวลาพวงมาลัยเราขับไปรถตกหลุมแรงๆนะครับมันจะลดการสะบัดเข้ามาที่พวงมาลัยนั่นเองนะครับสวัสดีครับผมก๊อฟตะวันนะครับเซลล์ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะแล้วก็พี่ๆที่เข้ามาดูนะครับถ้ายังไม่ได้กดติดตามช่องก็ฝากกดติดตามช่องด้วยกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับอ่ะนี่ข้างหลังของก๊อฟนะครับก็เป็นตัว Wildtrak ขับ 2 ตัวท็อปสุดนั่นเอง ราคา 1,174,000 บาทคันนี้ขาวมุกเพิ่มอีก 10,000 นะเป็น 1,184,000 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็ใครที่อยากซื้อรถก็โทรมาหาก๊อฟนะครับเบอร์ 0986536464มาดูกันด้านหน้าด้านบนของตัวฝากระโปรงนะครับก็ติดตัวอักษรสีดำเงานะครับว่า Ranger ติดเพิ่มเข้าไปเพิ่มมิติให้กับตัวฝากระโปรงคันนี้ลูกค้าบอกก็ว่านะครับขอหรูๆถ้าอยากคู่กับหรูก็ต้องเล่นเป็นของเงานะของเงาก็มีอะไรบ้างนะครับปกติสีด้านใช่ไหมตัวนี้กระจังหน้า Raptor ก็ใช้เป็นสีดำเงาเลย FORD แบบนี้แล้วก็ตัวไฟสิวสีส้ม3จุดนะครับพอเวลาติดมันก็จะสวยงามนะแบบนี้นะครับอย่างที่เห็นเลยตัวครอบไฟหน้าก็ทำเป็นสีดำเงาด้วยนะครับเรียกว่าของเงาทั้งคันนะจะหรูก็ต้องเงาคู่กันแบบนี้ด้านล่างของเขานะครับในเรื่องของตัวกระจังด้านล่างกันชนหน้าก็เป็นเซ็ตของตัว Wildtrak นั่นแหละแต่ว่าทำสีตัวนี้นะครับตัวสีคานข้างล่างเนี่ยให้เป็นสีดำเงานะเรียกว่าเราก็ทำให้จัดให้เรียบร้อยแล้วก็กล่องเรดาร์นะตัวนี้นะครับนี่คือกล่องเรดาร์ของเขาก็ได้ช่วยในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ Adaptive Cruise Control นะ Stop and Go จัดถึงศูนย์ตรวจการชนด้านหน้าตรวจคนเดินถนนคู่กับเซ็นเซอร์ทำงานคู่กับกล้องที่ติดด้านบนนั่นเองนะครับนี่คือฟังก์ชันของตัวรถกระบะนะได้ยินไม่ผิดนะครับเรียกว่าให้แบบ top กันทั้งหมดเลยเซ็นเซอร์ได้ครบรอบคันกันไปนะนี่คือตัวด้านหน้าของเขานะ มาดูตัวเรื่องของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ในรุ่นนี้ก็เป็นเทอร์โบคู่นะ bi-turbo เทอร์โบคู่นั่นเองนะครับ210 แรงม้า แบบนี้แรงบิด400แรง210 แรงม้าแรงบิด500 นิวตันเมตรเป็น flat torque ด้วยนะครับไล่ตั้งแต่ 1,300 ไปถึง 2,300 เลยแล้วก็มีการติดตั้งในเรื่องของโช้คฝากระโปรงเพิ่มนะครับตัวนี้นะติดตั้งเพิ่มเติมนะของเดิมมันคืออันนี้นะครับจากโรงงานเป็นฝาค้ำแบบนี้อันนี้ก็ติดเพิ่มไปนะครับลูกค้าบอกทำไมไม่ได้โช้คก็ติดโช้คเพิ่มไปนะแก้ง่ายๆเลยนี่เครื่องยนต์เทอร์โบคู่นะครับมีลูกเล็ก1ลูกใหญ่1ทำให้อัตราเร่งต่างๆตั้งแต่รอบต่ำไปถึงศูนย์เนี่ยนะครับเทอร์โบทำงานตลอดเลยแล้วก็ไม่มีพัดลมหน้าเครื่องแล้วใช้พัดลมหน้าเครื่องไฟฟ้านะครับก็ทำให้กำลังเครื่องยนต์ต่างๆเนี่ยตอบสนองได้ดีนะถ่ายกำลังไปที่ torque ไปถึงเกียร์ต่างๆส่งกำลังมานะครับเครื่องทำงานลื่นขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้นนั่นเองในรุ่นใหม่ Next Gen นะได้พัดลมไฟฟ้าไม่ได้ไม่ผิดนะ Ford ให้พัดลมไฟฟ้านะครับปกติอยู่ในรถหรูตัวนี้ได้ไปแล้วเรียบร้อย แบตเตอรี่ใช้ตัวท็อปสุดเหมือนกันชนิด AGM แบตเตอรี่นะครับไม่ใช่ชื่อยี่ห้อนะชนิดของ AGM แบตเตอรี่อยู่ในรถหรูซูเปอร์คาร์เบนซ์ BM ต่างๆนะครับหรูๆได้หมดตัวนี้ฟอร์ดให้ในรถกระบะของเขานะครับ ขนาดของแบตอยู่ที่ 80 แอมป์แล้วก็กำลังสตาร์ทต่างๆอยู่ที่ 800 CCA เรียกว่าเล่นของหนักให้เลยนะครับคุณภาพดีๆเราใส่ไว้ให้ในนี้เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็แบ่งโซนร้อนโซนเย็นชัดเจนนะครับฝั่งนี้ของเรื่องของปรับอากาศท่อแอร์ต่างๆฝั่งนี้เรื่องของความร้อนหม้อนงหม้อน้ำเทอร์โบอยู่ในนี้หมดเลยนะทำอะไรพอแยกแบบนี้ทำอะไรเกิดขึ้นนะครับก็คือ แอร์ของรถฟอร์ดเย็นมากๆเปิดนิดเดียวเรียกว่าหนาวเลยนะครับถามเพื่อนได้ถามคนที่ใช้รถฟอร์ดได้นะครับว่าแอร์ฟอร์ดหนาวหรือเปล่าทางวิศวกรเขาออกแบบมาให้เรียกว่าใส่ใจในทุกรายละเอียดเลยนะครับอันนี้คือห้องเครื่องนะตัวใหม่ของรุ่น Next Gen นะครับ เสร็จจากตัวนี้กันแล้วนะครับก็ไปดูตัวด้านข้างกันบ้างด้านข้างก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมแน่นอนนะครับล้อเดิม 18 นะแล้วก็ใส่ซุ้มล้อเข้าไปซุ้มล้ออย่างที่บอกนะลูกค้าขอหรูเล่นเงานะครับซุ้มล้อก็เป็นแบบเรียบ 6 นิ้วนะครับแล้วก็เป็นตัวดำเงาด้วยแล้วก็ในเรื่องของตัวล้อนะครับก็ใช้เป็นล้อ 18 ล้อเดิม 18 เหมือนกันแต่ว่าเปลี่ยนเรียกว่าเปลี่ยนยี่ห้อนั่นเองครับใช้เป็นเลนโซ่ยางโอตัวนี้เปลี่ยนเป็นยาง AT เข้ามานะครับเบอร์ของยางก็เป็น 265 60 R18 เพิ่มเรื่องของความเป็นออฟโรดมากขึ้นนั่นเองนะครับแก้มยางใหญ่กว่าตัวเดิมนะครับหน้ายางก็เยอะกว่าตัวเดิมมานะครับแล้วก็ใช้เป็นยาง AT ยาง AT ก็จะพี่ก็สามารถที่จะวิ่งได้ในทุกสภาพถนนนะครับเป็นยาง all terrain ตามชื่อเลยนะครับก็วิ่งทุกพื้นถนนนั่นเองช่วงล่างต่างๆ monotube ปีกนกนะเซตจากโรงงานอยู่แล้วใช้เซตเดิมเลยเพราะว่าไม่ได้ขยายไซส์ล้อนะครับไซส์ล้อเท่ากันเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนลายเปลี่ยนชนิดยางเท่านั้นเอง การขับขี่ดีเยี่ยมอยู่แล้วนะครับด้านข้างก็โลโก้ Bi-Turbo จุดเตือน blind spot ที่กระจกข้างมีนะครับตัวไฟ ที่กระจกข้างมีเป็น LED ที่เปลี่ยนด้านบนตัวนี้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนสีไม่ได้เปลี่ยนชนิดตัวนี้เป็นตัวราวหลังคาในรุ่น Wildtrak จะมีราวหลังคาให้อยู่แล้วนะครับบรรทุกน้ำหนักขณะวิ่งเนี่ยได้60กิโลนะครับขณะจอดหยุดนิ่งเนี่ยก็คือ100กิโลกรัมนะครับแต่จะมีบางคนนะครับที่ก๊อฟเคยถ่ายหรือว่าในเพจของก๊อฟเนี่ยในช่องก๊อฟที่มีเต็นท์ด้านบนถ้ามีชุดเต็นท์ตัวนั้นน่ะเวลาจอดหยุดนิ่งเนี่ยก็จะสามารถที่จะนอนได้สูงสุดถึง200กิโลกรัมรองรับด้านบนนะครับอ่ะตรงนี้ทำเป็นดำด้านไม่ได้ทำเป็นดำเงานะแล้วก็ใส่ติดตัวเรื่องของกันสาดเข้าไปนะครับมือเปิดเนี่ยปกติด้านใช่ไหมลูกค้าของเงาก็ทำได้นะครับทำเป็นดำเงาให้แบบนี้บันไดข้างของตัวรถ Wildtrak ก็จะเป็นแบบ two-tone นะครับนี่คือดีไซน์ใหม่จากโรงงานของเขา นะเน้น clean นะครับความเงาของเงาเอาเงาแวบเลยนะครับช่วงล่างด้านหลังแบบใหม่จุดยึดโช้คอัพนอกแชสซีฐานล้อที่กว้างขึ้นอีก50 มิลนะครับนี่คือเทคโนโลยีใหม่จาก Ford ในรุ่นนี้นะที่ใส่มาให้ในกระบะเลยแล้วก็ sport bar ของเขาตรงนี้ก็เป็นสีบรอนซ์ใช่ไหมก็เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นสี ดำด้านนะตัดมาแบบนี้แล้วก็ตัวรถเงาๆก็ดูสวยไปอีกแบบนะครับข้อไฟท้ายก็ทำเป็นข้อไฟท้ายแบบเงาเหมือนกันนะครับเรียกว่าเงาทั้งคันนะเรียกว่าพอเห็นปุ๊บก็ไม่ต้องใช้กระจกแล้วนะครับเอาตัวนี้แทนรถไปเลยแทนกระจกไปเลยนะครับอ่ะตัวอักษร Wildtrak นะครับก็มีสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวอักษร Ranger นะครับก็ใช้เป็นสีดำเงาหมดเลยแต่คันนี้ไม่ได้ติดกาบฝาท้ายนะ ลูกค้าบอกว่าไอ้ตัวนั้นมันจะดูยื่นออกมามากไปแล้วก็บางเรื่องของตัวอักษร Wildtrak ที่อยู่ตรงฝากระโปรงด้วยนะครับลูกค้าอยากให้มันโชว์ก็ได้นะครับก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะมีกล้องรอบคันเซ็นเซอร์รอบคันกล้อง360ให้ครบหมดมาดูดีไซน์ภายในกันบ้างนะครับว่าเป็นแบบไหนนะในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะเอกลักษณ์ของ Wildtrak ด้านในนะครับ เห็นมาตรงนี้นะครับเรื่องของแผงประตูก็จะเป็น soft touch หมดแล้วก็เรื่องของเอกลักษณ์ของ Wildtrak ก็คือตัดด้วยด้ายสีส้มนั่นเองนะครับจะเห็นด้ายสีส้มเนี้ยเดินไปแบบนี้นะครับต้องดูดีๆนะไม่งั้นเดี๋ยวมันหายนะครับเพราะว่ามันเป็นรุ่นเดินด้าย ผ่านไปหนึ่งจุดนะครับเล่นเองขำเองเลยอ่ะอันที่เห็นอยู่ตรงนี้คือกระจังหน้าเดิมนะครับอันนี้ลูกค้าขอกลับนะ ก็มีการเอากระจังหน้ากลับไปแล้วก็ตัวเบาะนะก็จะเป็นการตัดด้วยด้ายสีส้มด้านหลังเนี่ยตอนจะเพิ่มมาจากรุ่นปกตินะพอเป็น Wildtrak ปุ๊บก็จะมีจุดใช้ไฟบ้านนั่นเองนะครับมีปลั๊กไฟบ้านให้นะรองรับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้400 วัตต์งั้นทำงานบนรถได้นะโน้ตบุ๊กชาร์จสบายๆนะมีแอร์แยกซ้ายขวาด้านหลังปรับได้ทั้งหมดเลยอ่ะมาดูด้านหน้ากันส่วนของด้านหน้าของตัวรถนะครับเป็นแบบนี้อ่ะโฟกัสที่แผงประตูนะครับเดินด้วยด้ายสีส้มแบบนี้นะมีไฟ ambient ให้นะครับแล้วก็เรื่องของจุดกระจกต่างๆควบคุมไฟฟ้าทั้งหมดนะ auto one touch down 4 บานปรับกระจกไฟฟ้าพับไฟฟ้าฝาถังน้ำมันก็ล็อกตามประตูนะครับกดปลดล็อกประตูฝาถังน้ำมันก็เปิดได้นี่คือด้านข้างของเขาไล่มาในเรื่องของตัวระบบไฟนะครับไฟหน้าเป็น auto อยู่แล้วนะตัวนี้นะครับให้ auto ทุกรุ่นนะจะปิดได้ไฟหรี่นะครับปิดไฟนะเปิดไฟ auto นะครับเราคุมเองแต่ทุกครั้งที่สตาร์ทรถจะอยู่ใน auto นะเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานลืมเรื่องของการลืมเปิดไฟไปได้เลยแล้วก็ตัวนี้เพิ่มความสว่างของตัวหน้าจอนะครับแล้วก็ปรับระดับไฟหน้าได้อีก4ระดับนะครับ ปรับ แหงนขึ้นแหงนลงแบบนี้นะตามน้ำหนักบรรทุกที่หน้ามันเชิดไปหรือว่าเราจอดแล้วรถคันข้างหน้าเป็นเก๋งเตี้ยๆนะส่องตาเขานะครับก็สามารถปรับที่จะปรับหลบให้ได้ด้วยนะเปิดปิดไฟตัดหมอกนี่คือระบบไฟของเขาแล้วก็เรื่องของสตาร์ทรถเป็น push start แล้วนะครับจิ้มไปทีนึงแบบนี้ปุ๊บนะครับ นี่ตัวรถก็จะติดขึ้นมา หน้าจอเรือนไมล์นะครับเป็นแบบ8นิ้วจอสี TFT นะครับตั้งภาษาไทยได้ตั้งภาษาอังกฤษได้นะดูเรื่องของฟังก์ชันต่างๆของตัวรถนั่นเอง trip A trip B นะครับการคาด belt นะกดดูเรื่องของการตั้งค่าตัวรถนะครับมีให้เลือกดูหลายแบบแล้วก็ในเรื่องของระดับน้ำมันเครื่องนะ Ford เป็นรถที่มีคุณภาพน้ำมันเครื่องให้ดูนะครับว่าอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย Power นั่นเองนะครับ Power ไฟฟ้าด้วยนะครับควบคุมได้ง่ายนะผู้หญิงขับง่ายๆว่าพวงมาลัยมันจะเบามากนะครับควบคุมความเร็วต่ำได้ดีนะครับขับง่ายความเร็วสูงก็มีความมั่นคงพร้อมทั้งฟังก์ชันในเรื่องของ Diff Control ก็คือเวลาพวงมาลัยเราขับไปรถตกหลุมแรงๆนะครับมันจะลดการสะบัดเข้ามาที่พวงมาลัยนั่นเองนะครับเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มีระบบที่เรียกว่าแก้องศาพวงมาลัยอัตโนมัติเวลาขับมาแล้วมีลมกระโชกมานะครับรถมันจะไม่เป๋นะพวงมาลัยไฟฟ้าจะมีการปรับองศาพวงมาลัยให้รถตรงอยู่นั่นเองนี่คือฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาในรถของ Ford เรียกว่าให้ในทุกรุ่นเลยนะหัวเดียวก็ได้ Standard Cab ได้พวงมาลัยแบบนี้ทั้งหมด Ford จัดให้นะครับต่อไปเบาะนะครับเบาะของเขานะในรุ่น Wildtrak ดีไซน์แบบนี้ออกกระชับดูเป็นทรงสปอร์ตมากขึ้นนะครับแล้วก็ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับปรับไฟฟ้าให้คู่หน้าด้วยปรับ8ทิศทางนะครับแล้วก็เส้นสายของตัวเบาะนะมีการสกรีนปักคำว่า Wildtrak นะครับสีสันชัดเจนมากทั้ง2ฝั่งเลยนะครับทั้งผู้โดยสารด้วยนะนี่คือระบบของเขามาถัดมาที่ตัวเรื่องของหน้าจอกลางนะครับรุ่น Wildtrak ตัวท็อปก็จะได้หน้าจอกลางขนาด 12 นิ้ว Sync 4A ตัวใหม่สุดนะรองรับเรื่องของการเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นจอ Touchscreen Capacitive ตอบสนองดีเหมือน iPad เหมือนแท็บเล็ตเลยระบบแอร์อัตโนมัติแยกซ้ายขวาปรับที่หน้าจอได้มีปุ่ม manual ให้หมุนต่างๆนะครับเรื่องของจุดชาร์จก็คือชัดเจนนะครับมีที่ชาร์จเป็น wireless charge ให้แล้วก็ที่ชาร์จที่เป็นสายแบบ Type C Type A ให้รองรับเครื่องที่ต่อ wireless ไม่ได้ก็ใช้สายเสียบก็ sync ขึ้นหน้าจอได้เหมือนเดิมนะเกียร์อัตโนมัติรุ่นนี้ก็เป็น 10 speed นะครับ Bi-Turbo จะเป็นเกียร์ 10 speed แบบออโต้มีโหมดตัว M ให้เล่นนะขึ้นเขาลงเขาสบายๆนะครับปรับระดับปรับ speed ผ่านหัวเกียร์ง่ายๆเบรกมือได้เป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของโหมดการขับขี่มีให้ 4 โหมดโหมดปกติโหมดประหยัดนะครับโหมดลากพ่วงโหมดถนนลื่นมีให้เลือกใช้งานเรียกว่าไปได้ทุกเส้นทางในประเทศไทย นะครับจัดได้หมดแบบนี้เลยนะครับราคาค่าตัวของเขานะครับที่ก๊อฟบอกไปก็คือ 1,174,000 บาทนะอยากซื้อรถโทรหาก๊อฟด้วยนะครับก๊อฟเป็นเซลล์ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับทีมโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย 3 ปีซ้อนแล้วและปีนี้นะครับเรียกว่ายอดทิ้งนำโด่งนะเป็นปีที่ 4 แน่ๆเลยนะครับลูกค้าที่อยู่กรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถซื้อรถกับก๊อฟได้หมดมีทีมงานจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทั่วประเทศนะครับจัดไฟแนนซ์เสร็จเรียบร้อยแล้วก๊อฟดูแลแต่งรถดูความเรียบร้อยให้ทุกจุดนะครับส่งรถเองกับมือนะอยากซื้อรถกับก๊อฟก็โทรหาก๊อฟครับเบอร์ 0986536464 นะครับก๊อฟตะวันวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ